วันนี้รอบพิเศษนะครับวันนี้รอบพิเศษนะครับนี่ครับโหเดี๋ยวหามุมถ่ายก่อน หาหามุมถ่ายก่อน เมื่อกี้โอ้โหโต้กันอย่างมันเลยนะฮะ เอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ยเอ้ยเหนียวเหนียว รอบพิเศษนะครับสนามเขาน้อยครับผม อืม เอ้ย ฝั่งนี้นะครับไผ่กับน้อยนะฝั่งนู้นอ่าแจ้กับเตอร์นะครับผม สุโอ้โห นานๆจะได้มาสนามนี้สักทีนะฮะ สนามเขาน้อยพัทยาครับผม นะครับก่อนที่เราถ่ายคลิปเมื่อสักครู่นะฮะโต้กันอย่างเมามันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหประมาณสักสามสิบไม้ได้นะครับโอ้โหเหนียวจริงๆนะครับทนไม่ไหวเลยต้องหยิบ ขึ้นมาถ่ายคลิปไว้ก่อน ซึม อี อืม อืม <laughs> อ่า โอ้โห โอ้ อ่า โดนหลอกโดนหลอก อ่า เฮ้ยหยอดนะดูหยอดนะดูเอ้ยเอ้ย โอ้ยเกม เป็นไงเหนื่อยกันไหมเหนื่อยกันไหมเหนื่อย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 ไหม โอ้แฉะเลยโอ้โห นี่โปรโมเตอร์ผู้จัดแล้วนะครับผม
ตีให้ให้ไฟดับไปเลยโอเคโอเค